มาพี่น้องเอาท่อขึ้น เมื่อ ปีกว่าๆ ลอตโต้ ได้มาเอาขึ้นแล้วทีหนึ่งพี่น้องบ่อเนี่ย น้ำไปคือ หย่อนลงไปประมาณ10 ท่อนนี่แหละ แล้วมันไหลค่อยนะ ตอนลอตโต้ เมาขึ้นคือเอาขึ้นแค่2 ท่อน ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณ9 ท่อน มันก็ยังไม่แรง นี่ผ่านมา ปีกว่าๆแล้วแหละ ก็เลยว่าจะ เอาขึ้นให้มันมาเหลือ6 ท่อน เพราะว่าในเขตพื้นที่แถวๆนี้ ลอตโต้ได้มาทำ หลาย 2-3 บ่อนะรู้เลยว่าน้ำมันไม่ลึกเลยพี่น้อง แต่คือไอ้นี่คือเขาเหมาเจาะ แล้วก็เหมาเอาซัมเมอร์ลง แต่คือเขาหย่อนลึกเกินไปนะพี่น้อง มันเลยค่อย นี่คือแก้ไขครั้งที่2มาดูกันไป
เป็นเด้ออาชีพ เมื่ออาชีพเมื่ออาชีพ เรื่องยิ้มใส่กล้อง หัวเราะ อันนี้ก็ไปตัดต่อคือเก่าพี่กอบ เว้าได้บ่นี่ตอนท้ายกล้องนี่
บอกผม
เว้าปกติเนาะ
ทุกอย่างของธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาติ ไปเรื่องยิ้มมาทางใส่กล้องน้ำนี่ทีมงานครับเป็นทีมงานของเรานะครับ
มากับทีมงาน ลอตโต้โซลาร์เซลล์ครับกับช่างใหญ่
ลอตโต้โซลาร์เซลล์ครับ
แล้วก็ ทีมช่างจำเป็นจากเจ้าภาพด้วยครับ <laughs> ให้เจ้าภาพช่วยด้วย เมื่อปีเกือบ2 ปีก่อนพี่น้องเขาเหมาอย่างเงี้ยเขาเอา 5-6 หมื่นเลยดิ ทั้งปั๊มทั้งจอ อย่างแพงดิณปัจจุบันนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นเลย เจ้าดิ เจ้าดิ เอา ต้องใช้ยักษ์4 คนพี่น้อง แบบนี้
เอาเพิ่มไหมล่ะคน ตอนนี้มีแค่3
เอาอีกไหม อีกไม่ได้ปะ
แต่พอเทียบอย่างนี้หน่อยเอามาพอป่ะเนาะ
เอาปะ เอาปะให้ดองเอามาให้
เอาไปเนี่ยผมว่าของผมพอหรอ
ครับ
ที่เอามาพันแค่สายไฟหน่อย
ครับ
หมุนได้ปะ
โทรศัพท์ผู้ใดป๋า
หมุนไป
แต่ก็เทปเอาสีใดล่ะ
สีดำ เทปพันสายไฟนะ
เทปเอาเทปพันสายไฟเนาะ
แม่น
9ตอนนี้คือ8แล้วเนาะ อีกอันหนึง
เออแม่นวะ
นี่ก็เอาต้องออก ลาพี่นายรบกวน
เก้าให้มันเหลือ6ท่อนไหม
ยุ่งบ่
หก บ่เกินนี้
เก็บโต๊ะ อยู่ไรบ่
ว่าจะให้
พวกกระโตมาเอากระโตออกมาหน้าอยู่ไรบ่
เอาไว้สัก6 ท่อนพี่น้อง 7 ท่อน
บักลาซื้อเอาบักลาซื้อสกอตเทปให้พี่สกอตเทป พันสายไฟน่ะ
9 8
สีดำครับเอาจากสองเอาจากสอง
7 อีกโอ้เพื่อเอาขึ้นอีกท่อนหนึ่งพอ
ครับผม
แล้วก็ตัดสายไฟแค่นั้น
เอาอย่างเดียวครับผม
ต่อ
โอเค น้ำเอ็มร้อยเอาเอ็มร้อยมาก็ได้ลูกเอ็มร้อยหนึ่งสอง
1 2
สามเอามาสามอันสี่อัน ครับผม ครับครับ
อยู่ที่เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเราเอา ออบแล้วพี่น้องช่างใหญ่3ท่อน คือ6ปั๊มซัมเมอร์จริงๆมันจะทำงานดีก็คือ 5-6 ท่อนพี่น้องไม่เกินนี้ มันจะแรง คือคนส่วนมากที่หย่อนลงไปลึกก็คือกลัวน้ำขาด ช่าง คือเขาขี้เกียจมาเขาขี้เกียจมาบ่อยพี่น้อง แต่ถ้าเป็นช่างแถวบ้านแบบ ลอตโต้นี่ลอตโต้หย่อนไปแล้วก็เปิดน้ำดูหย่อนไปแล้วก็เปิดน้ำดูคืออยากให้มันใช้ ประสิทธิภาพได้สูงสุดนะ พอยังพอแล้ว ตามตัว เอาไปไม่มาไปเลย มาไปก่อน ไปเดี๋ยวมา พี่กอมีนี่ปะพี่นายมีปะ มีปะแถวๆนี้
มีโตปลามีบ่ปลาได้
เกี่ยวใน
มีบ่
เกี่ยวในนิ้ว สี่
นิ้วสอง
นิ้วสอง
เพราะว่าอันนี้
เกี่ยวในนิ้วสองเนาะ
มันมีห้อยปาดเห็นไหม มันหัวนะ
ใช่
ก็บอกน้องเออเกี่ยวในนิ้วสองเลย
เกี่ยวใน
อย่างเดียวเนาะ อย่างเดียวเนาะใช่
กาวด้วยล่ะกาวมีไหม
ใช่เอาเกลียวในนิ้วสอง
กาวด้วย
เกลียวใน เกลียวใน ต่อตรงนิ้วสอง
อันนี้คือออกแล้วครับ
ออกใส่สิ
โอ้นี่เข้าป่า
นิ้วสอง
ห้อยปาดทุบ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 
1 2 3
บ่ท่าหักกาวเด้อ
ผิดไล่ปะ
อันเดียว มีข้อไม่ต้องเอาข้องอเอาอะไรเพิ่มไหม
บ่ครับ
บอ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวข้องอข้ออะไรเดี๋ยวดูตรงนี้ให้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ซื้อมาหลายอยู่
ต่อตัวมันคือต่อหลายบ่งใช่ไหม
ต่อตรงน้ำตัวหนึ่ง
ต่อตรงตัวหนึ่งเนาะ
เอาต่อตรงด้วยตัวหนึ่ง
ต่อตรง มันจะบ่มีอยู่บ่เหรอ เอามาโหลดเอามาโหลดซื้อมาโหลด
จ้ะ
ครับ
นี่มันคือบอกไป
โอเคครับ ร้านอรุณโรจน์ก็ได้ลูก
จากบอก
ตรงติดกับร้านยานกิจนี่นะตรงไป อะไรล่ะเนี่ยตรงโลตัสโลตัสหน่อย
โอ้ ไม่จังไรวะ ปาด
ทุบ
นี่ดิเรื่อย เรื่อยนะเรื่อยก่อน
ซ้อก็ออกแล้วเดี๋ยวนะ
นี่บ่ ทำลายเลยเนี่ย โอ้ เจ็บแตกแล้ว ขอทำลายเลยนะ
ไอ้พวกอย่างเนี้ยเบิ่งก็ได้จะได้อยู่นี่
ทำลายเลย
จะได้ใส่ได้
แต่ว่า แต่ไม่ได้ทดสอบน้ำพี่น้อง เอาขึ้นไว้ก่อน กับตัดสายไฟ เป็นได้ระบาด
สั่งมันมาแล้ว
ไปชมกันว่าใช้รุ่นอะไร ตัวนี้เป็นรุ่น3แผง พี่น้อง นู้นสมัยแต่ก่อน อย่างแพงได้โมโน นี่ครับโครงสร้างนี่ นะ ลอตโต้มาทำ แต่ก่อนลอตโต้ยังไม่มีตู้เชื่อมเลย นะลอตโต้มาทำให้ไอโครงสร้างตัวนี้ ของที่เขาทำให้ที่รถจอเขาทำให้มันเตี้ยๆ <laughs> ไม่สมราคาเงินนะพี่น้องหมดเงินตั้ง 5-6 หมื่นนะ เขาทำ นี่ อีวาซิโอ้เป็นอย่างนี้นะพี่น้อง รุ่น3แผง ทุกอย่างเขาก็ใส่มาให้ดีหมดนั่นแหละ ดีหมดทุกอย่าง คือถ้าใครใช้ กล่องยี่ห้อนี้ มันก็ทนดีอยู่พี่น้อง ลอตโต้ว่านะ ดูนี่ไม่มีปัญหาอะไรตั้งแต่ขนาดเราใส่กล่อง ตู้ control มันร้อนๆมันก็ยังอยู่ได้อยู่ รุ่นเนี้ย รุ่นที่ลอตโต้ใช้
แต่เป็นรุ่น3แผง มันจะมีบอกอยู่ตรงไหนเนาะนี่ให้ดูรุ่น150โวลต์ใช่ไหม นี่ กล้องซูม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  เนี่ย150โวลต์ ใช้3แผง วันนี้ไม่มีแดดให้ลอง คือดึงไว้แล้วก็ตัดสายไฟ แล้วก็วันหลังค่อยมาดู ตัวที่จะทำให้มันค่อยคือไหลไม่แรงก็ตรงนี้ด้วยพี่น้องไฟสายไฟเนี่ยสำคัญ กับโครงสร้างแผงเรานี่ก็อย่าไปตั้งให้มันไกลกันมาก มี2อย่างมีอย่าหย่อนลึกมากเอาเท่าที่น้ำไม่ขาด แล้วก็สายไฟก็ อย่ายาวมาก มันก็จะทำให้ปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เรา ทำงานได้เต็มที่เต็มพลังของมันนะ เดี๋ยววันหลังมาลองน้ำเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีดึงท่อขึ้น3ท่อนจาก9ท่อนให้มันเหลืออยู่6ท่อนแล้วก็ตัดสายไฟจบเกม มากับช่างใหญ่ นี่เป็นที่ของเถ้าแก่ร้านตำถาดนะพี่น้อง ร้านตำถาดบัวลายตำถาดอำเภอบัวใหญ่ มี2สาขาดิ ใครเคยไปกิน เจ๊นาย กับพี่ก๊อฟเถ้าแก่ใหญ่ <laughs> เรียกใช้บริการลอตโต้2ทีแล้ว ซื้อกังหัน3ตัวเลยพี่น้อง เฮงไม่เฮงลอตโต้ <laughs> แค่นี้เด้อขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ